สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าวรีจะพามาเก็บ ผักไปทำแกงเขียวหวานนะคะ อันนี้คือ บวบฝรั่งค่ะ ป้าวรีมาเก็บบวบฝรั่งอุ้ยกะละมังตก ในวันฝนตกนะคะ วันนี้ทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะ เก็บไปเลยค่ะ ชัว นี่นี่ นี่นะคะ สดๆจากสวน ค่ะ แล้วก็มาเก็บกระหล่ำหัวใจนะคะ ป้าวรีจะเก็บเอาไปแค่ อันเดียวก็พอชั่วเนี่ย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  อุ้ย นี่ค่ะ <laughs> นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ป้าวรีจะเก็บหัวโคราบี้นะคะ นี่เอาลูกไหนนะ ลูกไหนอ่ะ โอ้ยมันใหญ่จังเลยอ่ะ ใหญ่จังเลยอ่ะ ลูกนี้เนาะ โอเค นี่แหละ นี่ ปุ๊บ นี่เลยค่ะ เพื่อน นี่ค่ะ หัวโคราบี้ ใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ อุ้ย เพื่อนๆค่ะมาเก็บใบโหระพานิดนึงนะคะ นี่คือในกรีนเฮาส์ของป้าวรีนะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่ พริกค่ะพริกจินดาของป้าวรีออกดอกแล้ว เดี๋ยวมาเปลี่ยนกระถางเขาค่ะ วันนี้ป้าวรีจะทำแกงเขียวหวานนะคะ ก็จะมาเก็บใบโหระพาที่สวนเรานะคะ นี่ค่ะ เก็บไปพอประมาณเนาะ นี่หอมหอมค่ะ หอมมากนะ นี่ เก็บไปค่ะ แค่พอใส่เนาะ เก็บไปค่ะ เดี๋ยวเขาจะแก่นะ ถ้าเราไม่เก็บอ่ะ ไม่ให้ออกดอกนะคะ ถ้าออกดอกนี่เขาก็จะแก่เลย นี่ค่ะเพื่อนคะ เอาตรงนี้ดีกว่าอุ๊ย ทางนี้ก็ใบกะเพรานะคะ พอได้แกงอยู่ค่ะ นี่ค่ะได้แล้วนะใบโหระพาเอาไปทำแกงเขียวหวาน กลับบ้านป้าวรีพามาส่องดู ฟักทองนะคะ เขากำลัง นี่กำลังออก ตะมุตะมิค่ะ ไหนนะ นี่เห็นไหมคะ เขากำลังโตตะมุตะมิน่ารักค่ะ เอาละค่ะ ป้าวรีก็ได้เก็บผัก เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปทำอาหารกันนะคะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ป้าวารีจะมาทำแกงเขียวหวานนะคะ โอเค ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ประมาณ 1 ช้อนนะคะ และป้าวรีก็ใส่หอมลงไปนะคะ หัวหอมจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ ป้าวรีใส่เพราะว่าในสวนป้าวรีมีก็เลยมีอะไรก็ใส่ลงไปเนาะ ลดไฟลงนิดนึงค่ะ ป้าวรีใช้ไฟอยู่ที่6 ครึ่งนะคะ ไฟแรงไปเดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ ไหม้ก่อนสุกนะ มันจะขมค่ะ พอหอมได้ที่แล้วป้าวรีก็จะใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ ก็มีกะปิแล้วก็เครื่องแกงเขียวหวานนะคะ ลงไปผัดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าวรีกลับไปทำงานแล้วนะคะ หลังจากทานข้าวเสร็จแล้ว วันนี้ป้าวรีก็ได้ทำแกงเขียวหวานไก่ เพราะว่าคุณลุงเขาอยากจะทานนะคะ ป้าวรีก็กลับไปทำงานเป็นปกติแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าวรีขับรถไปก็จะให้ดูวิวนิดนึงนะคะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวป้าวรีก็จะตั้งคาเมราก่อนนะคะ จะได้เห็นง่ายๆค่ะ ป้าวรีก็ออกจากบ้านมาแล้วนะคะ อันนี้ก็หมู่บ้านของป้าวรีนะคะ ตรงนี้มัน เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ชื่อหมู่บ้าน Galashiels ค่ะ ท่าทางฝนจะตกนะนี่ โอ้รถติดแน่ๆเลยเขาทำถนนเนี่ย อุ้ยไฟแดง จอดก่อนค่ะเพื่อนค่ะ เขาทำถนนกันนะ คือหมู่บ้านป้าวารีนี้มันก็คือหมู่บ้านเก่าแก่นะคะ สวยงาม ดูนะคะ ดูบ้านช่องเขาก็ มันสวยนะคะเพื่อน เขาออกแบบแบบสมัยโบราณ สวยนะ แต่มันก็จะมีแบบพวกแบบบ้านสมัยใหม่ ป้าวารีไม่ค่อยชอบค่ะ หลังคามันเตี้ย เดี๋ยวคืนนี้ป้าวารีไม่มาทางนี้จะไปอีกทางหนึ่งค่ะ เนี่ยถึงตอนนี้ขับรถระวังนะคะ เพราะว่า เด็กนักเรียนกำลังเลิกเรียน ค่อยๆขับค่ะ บางทีนี่เด็กมันวิ่งข้ามเราไม่รู้อะ วิ่งข้ามถนนน่ะ มันก็ไปทางเดียวกันกับเราเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวป้าวรีก็จะถึงแล้ว ถึงโรงพยาบาลแล้ว ป้าวรีเข้ามาในที่ทำงานแล้วเด้อ บริเวณที่ทำงานแล้วเด้อ หาที่จอดรถค่ะ ตรงไหนนะ ที่จอด โอ้ เฮ้ ตรงนี้เลย ป้าวรีมาตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะ ป้าวรีถึงแล้ว เดี๋ยวป้าวรีขึ้นไปเลยดีกว่าค่ะ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ ป้าวรีก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะ ป้าวรีจะไปทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะคะ ไปทำงานก่อนนะ สวัสดีค่ะ